ดีใจด้วยกับ Honda การแข่งขันในรายการ MotoGP นะครับกับฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ Honda อาจจะพบทางออกแล้วนะครับกับการพัฒนารถและการทำผลงานนะครับ หลังจากที่จบการทดสอบรถที่บาเลนเซียนะครับ โดยงานนี้หัวหอกอย่างฮวนเมียนั้นก็ได้ออกมาเปิดเผยด้วยตัวเองเลยนะครับว่าความคืบหน้าในการพัฒนารถแข่งของ Honda อย่าง อาร์ ซี สอง สาม วี มันเริ่มเห็นแสงสว่างในปลายอุโมงค์แล้วนะครับ โดยฮวนเมียนั้นก็ได้ออกมาเปิดเผยนะครับว่าตัวแข่งของ Honda นั้นมีการพัฒนารถนะครับในการยึดเกาะที่ดีขึ้นนะครับ มีการตอบสนองกับล้อหน้าที่มันดีขึ้นและมันชัดเจนมากขึ้นนะครับ แล้วมันก็จะส่งผลนะครับให้การควบคุมรถนะครับระหว่างการเลี้ยวโค้งมันง่ายขึ้นครับส่วนในเรื่องของอากาศพลศาสตร์ อาร์ ซี สอง สาม วี นั้นก็สามารถแหวกอากาศได้ดีขึ้นอีกด้วยนะครับ ซึ่งมันก็ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีนะครับว่า อาร์ ซี สอง สาม วี มันจะมีผลงานที่ดีขึ้นนะครับกับการแข่งขันในรายการ MotoGP กับฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ และฮวนเมียนั้นก็ยังอยากที่จะให้ Honda นั้นลดบทบาทของระบบอิเล็กทรอนิกส์บน อาร์ ซี สอง สาม วี ให้มันน้อยลงกว่านี้นะครับ เพื่อที่จะให้นักแข่งนั้นสามารถควบคุมรถแข่งได้ง่ายขึ้นและควบคุมรถแข่งด้วยตัวเองนะครับ เพราะตอนนี้นะครับบทบาทของระบบอิเล็กทรอนิกส์นั้นมันแทบจะควบคุมรถตลอดการแข่งขันมากกว่าที่นักแข่งนั้นควบคุมรถตลอดการแข่งขันซะอีกครับ พูดง่ายๆก็คือระบบอิเล็กทรอนิกส์นั้นมีบทบาทมากกว่านักแข่งนั่นเองนะครับทำให้สัญชาตญาณของนักแข่งนั้นมันเริ่มหายไปทีละนิดทีละนิดนะครับ ซึ่งความต่างที่นักแข่งนั้นสามารถเข้าไปมีบทบาทร่วมกับอิเล็กทรอนิกส์ได้นั้น มันก็จะสามารถลดการสึกหรอของล้อยางครับในช่วงปลายเกมของการแข่งขันได้ ซึ่งสิ่งที่ฮวนเมียนั้นเปิดเผยออกมาครับใช่ว่าจะไม่มีใครสามารถทำได้นะครับฮวนเมียเปิดเผยว่าการที่ระบบอิเล็กทรอนิกส์นั้นมีบทบาทร่วมกันกับนักแข่งรถของซูซูกิเคยสามารถทำได้แล้วนะครับ และมันยังช่วยให้ฮวนเมียนั้นสามารถจัดการเรื่องของยางครับกับช่วงท้ายของการแข่งขันได้ดี หรือพูดง่ายๆก็คือยางที่ใช้ลงทำการแข่งขันของซูซูกิมันสามารถใช้จนจบการแข่งขันได้และยังมีสภาพดีอีกด้วยนั่นเองนะครับ นอกจากนี้นะครับฮวนเมียนั้นยังออกมาให้ความเห็นด้วยนะครับ เขาบอกว่าผมมีความสุขมากๆครับ ผมเฝ้ารอการเปลี่ยนแปลงนี้มานานแล้วครับ และทุกอย่างมันมีการพัฒนาไปในทิศทางที่ดีขึ้นครับ และมันเป็นการพัฒนาที่ดีขึ้นอย่างชัดเจนอีกด้วยนะครับและในฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ รถแข่งของ Honda จะสามารถใช้งานได้แล้วครับ มันทำให้ผมประทับใจมากๆครับ เมื่อผลลัพธ์มันสามารถทำเวลาต่อรอบออกมาได้ดีเลยตั้งแต่แรกในทันทีครับ และมันยังทำให้ผมนั้นมีการยืนระยะที่ดีครับกับการทดสอบ คือยังสามารถรักษาเวลาได้ดีนั่นเองนะครับ รวมไปถึง อาร์ ซี สอง สาม วี มันยังทำให้ผมนั้นรู้สึกแกร่งตลอดเวลาเลยครับในการทดสอบที่ผ่านมาตั้งแต่ผมเข้ามาทำงานกับ Honda ผมได้บ่นเรื่องของการยึดเกาะตลอดเวลาครับและแล้วที่สุดมันก็ดีขึ้น แถมรถของผมมันก็ยังเบาขึ้นอีกด้วยครับ และมันยังทำให้การเลี้ยวโค้งเข้าโค้งนั้นง่ายขึ้นอีกด้วยครับ แถม อาร์ ซี สอง สาม วี มันยังแหวกลมได้ดีขึ้นอีกด้วยนะครับ อย่างไรก็ตามสิ่งที่ผมเป็นปลื้มคือผมสามารถกดเวลาได้ต่ำกว่า หนึ่งจุดสาม วินาทีต่อรอบครับ และผมก็บอกได้เลยนะครับว่ามันเป็นห้วงความรู้สึกที่จำเป็นมากๆเลยครับกับการทำเวลาต่อรอบ และสิ่งที่เหลือจากนี้คือผมอยากจะเน้นย้ำให้ Honda นั้นลดบทบาทของระบบอิเล็กทรอนิกส์ลง และให้นักแข่งนั้นได้มีบทบาทร่วมกันกับระบบอิเล็กทรอนิกส์ครับ เพราะการที่นักแข่งนั้นมีบทบาทร่วมกันกับระบบอิเล็กทรอนิกส์มันจะช่วยในเรื่องของยางกับช่วงท้ายเกมได้มากๆครับ เพราะว่ามันจะทำให้ อาร์ ซี สองหนึ่งสาม วี มียางใช้ระหว่างการแข่งขันจนจบการแข่งขัน และยางนั้นก็จะยังอยู่ในสภาพที่ดีครับครับและนี่ก็เป็นข่าวทั้งหมดนะครับที่ผมจะนำมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ทราบกันในวันนี้นะครับหากเพื่อนๆคนไหนนะครับชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะเพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆในช่องของผม ขอบคุณที่รับชมรับฟังครับเจอกันใหม่โอกาสหน้าวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ